ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่yutthapong Chanal เหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดไทนะครับยุทธพงศ์จะพาทุกท่านมาดูทุเรียนราคาส่งนะครับวันนี้ทุเรียนราคาส่งตอนนี้ก็ รู้สึกว่าถูกลงนะครับทุเรียน ราคาส่งอยู่ที่กิโลกรัมเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับที่ตลาดไทนะครับ อ่า ที่ตลาดไทนะครับก็มี หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นก้านยาวนะครับก้านยาวส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก้านยาวนะครับ <laughs>
ขายได้ถามได้จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผม อันนี้เป็นทุเรียนมาจากไหนครับเจ๊ครับ
ชุมพรค่ะทำสิบ
ชุมพรนะโลละส่งอยู่นี้
เบอร์เล็กแปดสิบห้าบาท
เบอร์เล็กแปดสิบห้าบาทนะครับสวยๆเลยนะครับ
จ้ะ
ครับเยอะมากเลยนะครับทุเรียนวันนี้
จ้ะ
มาเยอะมากเลยนะครับเจ๊นะครับ
เยอะทุกวัน
มีลูกค้ามารับประจำไหมครับหรือว่า
<laughs> มีนี่ไงอย่างป้าคนนี้ก็มารับประจำทีละห้าร้อยโล
มารับประจำนะครับอืมห้าร้อยโลนะครับเริ่มต้นเริ่มต้นเห็นถูกมากเลยเจ็ดสิบบาท
อันนั้นมันจะเป็นแบบเบอร์เบอร์ปัดอะเบอร์ตำหนิเบอร์แตกอะไรอย่างเงี้ย
เบอร์ปัดนะครับเบอร์อ๋อเบอร์แตกนะครับเริ่มต้นเจ็ดสิบบาทนะครับ
ใช่แล้วก็ที่นี่ขั้นต่ำสามสิบกิโลค่ะ
ขั้นต่ำสามสิบกิโลนะครับอืมยกเข่งสมมติเข่งนี้ก็ประมาณสักกี่โลครับเข่งหนึ่ง
ถ้าเข่งเนี้ยประมาณร้อยโล
ร้อยโลนะครับอ๋อนะครับ ร้านเจ๊เพนนะครับเจ๊เพนนะครับเจ๊เพนใจดีมากเลยนะครับที่ร้านนะครับผมฝากอุดหนุนเจ๊ด้วยนะครับขอบคุณนะครับเจ๊ครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะ
อืมนะครับก็ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับทุเรียนเยอะแยะมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามานะครับเข้ามาซื้อนะครับทีมงานก็ทำงานกันกันหนักนะครับ <laughs> หลายคนก็มองนะครับมองยุทธพงศ์นะครับยุทธพงศ์ก็ไม่ได้มาถ่ายที่นี่นานนะครับก็มีหลายท่านนะครับเรียกร้องให้เข้ามาหน่อยนะครับเข้ามาถ่ายให้ดูหน่อยทุเรียนนะครับยุทธพงศ์ก็เข้ามาแล้วนะครับ ถ่ายวันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในต่อนะครับข้างในก็ยังคง อุ้ยนี่เบอร์สวยมากเลยทุเรียนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูทุเรียนนะครับวิธีการ ดูทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่เนี่ยเขาบอกว่านะครับให้จับหนามตรงนี้ดูหน่อยนะครับว่ามัน บีบเข้าหากันได้เนี่ยมันก็จะสุกนะครับอืมพอดีเลยกรอบนอกนุ่มในนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากยุทธพงศ์นะครับที่ไปแอบสืบไปสอบ ไปแซะมานะครับจากเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นะครับโอ้วันนี้ตลาดคึกคักมากเลยนะครับต้องบอกว่าตลาดคึกคักมากเลยนะครับที่ตลาดไทยวันนี้นะครับราคาส่งเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับแต่ว่าจะเป็นเกรดที่ไม่สวยนะครับ ร้านโชคถาวรนะครับ สวยมากครับทุเรียนเกรดนี้นะฮะ ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับ อ่ามีคนที่เขาจำยุทธพงศ์ได้นะครับเขาก็ทักทายนะครับบอกว่ามาอีกแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูราคาต่อนะครับราคาวันนี้ อ่าวันนี้ เริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะครับหมอนทองนะครับแปดสิบก็พอได้นะครับราคาที่สวยแต่เจ็ดสิบต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับแล้วก็ ไซส์เล็กนะครับแล้วก็จะจะมีแตกนิดหน่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหามสุกนะครับหมอนทองนะ ครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่า อ่านี่ก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กสุกนะครับ เอ่อเข่งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบโลว่าอย่างนั้นนะครับลูกเล็กอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม้ไม้เคาะนะครับมีขายด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> นี่ไม้เคาะนะครับไม้เคาะทุเรียนนะเอาละยี่สิบบาทครับ อ่าขายดีกันเลยนะครับวันนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็น ฝั่งที่ผมเดินมาเมื่อกี้ก็จะเป็น ท้ายตลาดนะครับท้ายตลาดเอ้ยขอโทษขอโทษนะครับเป็นหัวตลาดนะครับเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีด้านหลังอีกด้านหลังที่ผมกำลังจะพาทุกท่านเดินมาเนี่ยนะครับ ผมมาที่นี่บ่อยนะครับก็เลย จำผมได้นะครับบางท่านอันนี้น่าจะเป็นก้านยาวนะครับเนี่ย ก้านยาวนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับก้านยาวจะลูกสวัสดีครับนี่ก้านยาวนะครับ อันนี้สุกยังครับ ยังนะครับยังไม่สุกนะครับ อันนี้ก้านยาวอยู่โลเท่าไหร่ครับพี่ขายส่ง ก้านยาวตอนนี้โลเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ก็ก็ไม่แพงนะร้อยห้าสิบนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินดู เดินดูนะครับข้างหลังกัน คนเยอะมากๆนะครับเห็นไหมครับเห็นทุเรียนไหมเข้ามาชมนะครับ คึกคักคึกคักผม เป็นคนที่ชอบชอบดูทุเรียนมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูดูตรงนี้ก่อนดูด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปด้านหลังด้านหลังนี่คึกคักมากนะครับคึกคักมากเลย อันนี้จะเป็นอ่า ที่มีตำหนินะครับตำหนิก็จะถูกแยกออกมาต่างหากนะครับ ตำหนิก็จะถูกแยกออกมาต่างหากนะครับนี่ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ตำหนินี่หมายถึงว่าที่เป็นลายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ยังยังใช้ได้อยู่นะครับบางลูกอาจจะเป็นลาข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็คนที่เข้ามาซื้อไปขายก็ขอให้ พวกเรานะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับให้เราดูนะครับ สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs> อันนี้หมอนทองไหมครับเฮีย
ใช่ครับอันนี้อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะครับ
ที่นี่ขายร้านเดียวอุตรดิตถ์
อยู่ อยู่โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้ตอนนี้ทุเรียนซื้อต้นทางประมาณเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
มาขายก็อยู่ประมาณตอนนี้ตลาดตลาดไม่ก็ดีอยู่ประมาณไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยนะครับเฮียนะครับ
ครับ ทุเรียนมันเยอะไง
เยอะครับตอนนี้
ปีนี้แต่ราคาต้นทุนสูง
อ๋อต้นทุนสูงนะครับ
ปกติทุเรียนบวกขนาดนี้ขาดขาดทุนอยู่แล้วเพราะมันมีค่าบ่มอีกสองคืนทำคืน
ครับผม <laughs> ครับผมแล้วตอนนี้ที่ที่ตั้งอยู่เนี่ยมีคนจองหมดแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็คือจองไว้แล้ว
ร้านร้านนี้จะเป็นจองหมดแล้วเพราะร้านเราเป็นร้านร้านดังครับ
อ๋อนะครับ อ๋อร้านดังนะครับ
ออกรายการเวิร์คพอยท์ด้วยครับ
เฮียโต้งอ๋อนะครับร้านดังเลยนะครับโอ้สวัสดีครับเฮียนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
นะครับ ครับ ออกรายการเวิร์คพอยท์ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดออกหลายรายการแล้วนะครับผมเป็นคนชอบดูทุเรียนนะครับเห็น
ครับ ลองดูในเพจได้ครับต้องจันทบุรีครับเพจเราดังครับ
ได้ได้ได้ เฮียโต้งนะครับได้เลยครับคุณขอบคุณมากนะครับ
เวลาหน้าจันทบุรีจะมีคิวประมาณห้าสิบหกสิบคิวเลย
อ๋อครับผม
แถวนี้จะเต็มไปด้วยคนเลย ทุเรียนวันหนึ่งเราจะวันละหกคันเจ็ดคันประมาณ
ครับผมอันนี้
ตอนหนึ่งเรา
อันนี้คือมาจากอุตรดิตถ์
ที่เดียวเราขายที่เดียวเพราะว่า
ที่เดียวที่เดียว
เราเน้นทุเรียนเปอร์เซ็นต์แก่
เปอร์เซ็นต์แก่นะครับ
น้องชายเราอยู่ที่
ได้มาตรฐานนะครับได้เลยขอบคุณนะครับเฮียเฮงๆรวยๆนะครับขอให้ขายดีๆครับผมครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับครับ
นะครับก็เป็นร้านเฮียโต้งนะครับที่เป็นร้านดังนะครับมีเพจด้วยนะครับฝากเข้าไปดูเพจเฮียโต้งด้วยนะครับผมนะ อืมสวัสดีครับพี่อันนี้ทุเรียนระยะลานะครับผมอันนี้โลเท่าไหร่ครับเป็นหมอนทองไหมครับเนี่ย ร้อยยี่สิบนะครับเข่งนี้ประมาณกี่โลครับอย่างต่ำ
ร้อยสิบโล
ร้อยสิบโลนะครับอยู่ที่โลละร้อยยี่สิบอันนี้สุกกินได้เลยใช่ไหมครับ
สุกพี่หามจ้า
อ๋อมีคนจองหรือยัง
ยังค่ะ
ยังนะครับรอคนมาจองนะครับขอให้ขายดีๆนะครับพี่ขอบคุณครับ อ้าวนะครับวันนี้คึกคักนะครับมีทั้งอุตรดิตถ์ทุเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเข้ามาที่นี่นะครับที่ตลาดไทยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ค้าผู้ส่งผู้รับซื้อพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ หลายๆท่านนะครับ มุ่งหวังที่จะทำ สำเร็จนะครับยุทธพงศ์ก็จะนำเสนอในส่วนของยุทธพงศ์นะครับในเรื่องของการ ค้าขายแล้วก็เรื่องของ ค้าส่งนะครับถ้ามีโอกาสนะครับหลายๆอย่างยุทธพงศ์ก็จะเข้าไปทำนะครับวันนี้เสนอทุเรียนนะครับ
เอาเสียงที่สามโลก่อน
สวัสดีครับ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต้องบอกว่านะครับหลายท่านจำยุทธพงศ์ได้นะครับ
แต่เย็นนี้ได้ทุกลูกเลยนะคะ
อันนี้ขายได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขายวันนี้ครับ
แปดสิบห้าบาท
ค่ะแปดห้า
อันนี้ต้องเป็นราคายกเข่งอย่างเดียวนะครับ
ใช่ยกเข่ง
อืม
อันนี้ร้อยสิบบาทเป็นเบอร์สวย อันนี้ก็แกะเย็นนี้มั่งพรุ่งนี้มั่ง อันนี้นะมีเย็นนี้
อันนี้อะไร
มีพรุ่งนี้
อ๋อครับ
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทก็ถือว่ายังยังสู้ได้นะครับราคา
จ้า ค่ะ แล้วก็ แล้วก็มีแปดสิบห้าสามเข่ง
แปดห้าตามเกรดนะครับ
อ่า
อันนี้มีเฉพาะหมอนทองใช่ไหมครับ
ตามลูก ใช่ค่ะ
ครับผม สวยๆนะครับทุเรียนเข้ามาเยอะเลย
ช่วงนี้เยอะค่ะเพราะมันเริ่มแก่กันแล้ว
เริ่มแก่แล้วนะครับ
อ่า
เมื่อกี้เห็นทำท่าจะวายไปรอบนึงนะครับทุเรียน
อ่าใช่ใช่
อันนี้กลับมากลับมาเยอะอีกแล้วนะครับ
ประมาณ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เฮงๆรวยๆครับผม
ครับพอค่ะ
<laughs> นะครับอืมเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อุ้ยสวยมากเลยทุเรียน อันนี้โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียว อันนี้ทุเรียนจาก
สุราษฎร์
สุราษฎร์นะครับมาจากใต้เลยนะ ตอนนี้ใต้กำลังฮอตเลยนะทุเรียนนะครับเมื่อกี้ระยองจันทบุรีเริ่มเริ่มวายไปแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้เข้ามาจากใต้นะครับ โอ้ยโลร้อยเดียวเหรอ
ธรรมดาเขาก็ขายร้อยกว่าที่นี่มันมันมีเหลือน้อยก็ขายร้อยเดียว
อืมถือว่าถูกนะครับตอนนี้ร้อยเดียวเนี่ยไซส์นี้แล้วก็เกรดนี้ถือว่าถูกเลย
ถูกแล้วนะ
ทุกเข่งเลยครับ ปกติร้อยเดียวจะเป็นไซส์เล็กแต่วันนี้ร้อยเดียวเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ตลาดไม่ดีหาลูกค้ามาซื้อบ้าง
ตลาดไม่ดีใช่ไหม <laughs> ต้องหาลูกค้ามาซื้อนะครับ
หาลูกค้ามาซื้อบ้างตลาด
ครับ สวยๆนะครับร้อยเดียวนะครับ อืม
เขาบอกลูกค้าบอกบอกว่าทุเรียนตลาดไทยเนื้อดีแล้วตอนนี้
ครับ <laughs>
ได้แล้ว
เอ่อก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับพ่อค้าที่จะเข้ามาซื้อทุเรียนนะครับก็ขอให้ท่าน เช็คร้านนะครับเพราะว่าแต่ละร้านมันก็จะราคาไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> หลบกล้องหลบกล้องไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับเดี๋ยว <laughs> อืมนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สวยๆนะครับทุเรียนวันนี้กลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับyutthapong Chanal นะครับผม อ่าวันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ครับผม ชะนีโลเท่าไหร่ครับเนี่ย ชะนีแตกอืม ชะนีแตกก็จะอีกราคาหนึ่ง โลละสามสิบ อืมชะนีโลละสามสิบ แต่ เหมาะสำหรับเอาไปกินเลยนะครับนะโลละสามสิบ ขอบคุณครับ นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ